หอมเนาะ
โอ้เสียแต่กุ้งน้อยโพด
โอ้
จมใจจอยแซ่บในแกงนี่
เอ้ย
กำพู
ล้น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 
แม่ไปกอดไปไปจ่อมันนี่ก็ได้หลายตู้
อืมอืมทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมบรรยากาศยามค่อยค่ำลงแลงมื้อนี้ค่อยก็ได้เดินทางมาหน้าพอรถหรือว่าหน้าหัวหน้าปลาซิวเพิ่นทุกคนเด้อสิมาหาอยู่หากินได้มื้อนี้นะมาพาสะพอมาหาอยู่หากินพร้อมเพิ่นว่าสิไปเซอร์กับมื้อนี้นะเซอร์กับแล้วก็เสื้อมองซ่อนกุ้งตามแผนมื้อนี้นะอ่ะไปติดตามรอลุ้นน้ำเดียวทุกคนนะมันสิได้สิมานไปเลยมื้อนี้
สบายด
อ่า
ี
ซ่อนกุ้งบ่เจ้าน่ะ
มีอินซ่อน
เด้แม่จะเดินเพ่นว่ามีสวิง
อาจารย์ปีก
อ่าแม่จะเดินเพ่นก็หดพักหดมีได้โอ้ดุขนาดโลดไปเสื้อเราหน้าไปซิวนะไปกระมูฮะ
ไปเสื้อโมงหนู
เสื้อเมืองมงหนู
ไปเจอหมูโลก
เอาไปเกระหมูโธ่มานบ่มงหมูหนูเนาะมงหนูหรือมงหมู <laughs> มงหนู
คือคือหมูจักเดือ
โอ้มีมะเขือมะคิดมาพักได้แม้จะเดินเพ่นพลหด
ไปเดี๋ยวพูดแล้วพูด
บ่
ถ้าเนี่ยเชื่อระหว่างนี่
ไปเชื่อเพิ่นนี่นะ
เชื่อมุงหนู
เสื้อมงหนูอย่าเสื้อมงหมู
หนูพุกได้
<laughs> หนูพกบ่
เออ
พอได้มกอยู่ว่ามืออื่นเนาะ
โอ้ได้ดอก
<laughs> อย่าเสื้อมอง
มองก็ยังเชื่อเชื่อนี่แล้วก่อน
อยู่เสื้อมองนะ
มองจะมีมาบ่
บ่แล้วมองเขาอยู่เฮิรนว่าปองผู้ไปเอามีเห็นซ้ำ
มาแล้วลืมเอามา
นะมองอยู่หัน
เสื้อ
เบ็ดหันถุงเบ็ดหันอยู่รถนั่นล่ะ
เออคอยหาเสื้อมองไปแล้วคอย
กะโหลเชื่อบ่
จักสิลงได้จำเลยเนาะ
เชื่อบ่กะโหลกะ
มีถือจะบ่ชื่อด่างดักกุ้งนะคุณเอ้ยนี่ด่างนะอันนี้นะโคห้ำแล้วก็ปลาแดะเยอะมันโคห้ำแล้วก็ปลาแดะนี่อันนี้แล้วเราก็ลงไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟดาวนะกุ้งเถอะวะโอ้ยหนาวหนาวหนาวไปเสิร์ฟตามแคมตกลุ่มลงน้ำอีกใช่ เนี่ยคอยกำลังจากที่เสื้อด่างกุ้งแล้วเรียบร้อยกะ
เออเขียนก็ได้นะ
มา พอดีแม่รถเพิ่น นึ่งข้าวก็ข้าวสุกใส่ข้าว ฟ้าหดข้าวทาสิเพิ่นไปการเขตมาบ่ได้การเขตกะ การเขตเพื่อได้กุ้ง
เนาะมันเต้นขึ้นมา <laughs> กุ้งเต้นเลยเห็นบ่
การเขตเพื่อได้กุ้ง
อืม
โอ้เพ่
เอ่อกุ้งแม่บ่พงเพิ่นซ้อนบางแรงนั่นแต่เบิ่งนี่เนาะ
อืมซ่อนน้อยเดียวนึงได้ได้
เออกับสะพอนเพิ่น
ซ่อนหึงจะได้ลายแล้วนี่
กุ้งน้อยเนาะ
อืม
ก้อยซ้อนมาอันนั้น
ฉันมากินหูลงเด้อ
<laughs> ปีนหัวย้อน
ฉันกินหูยอ
ค่อยไปเบิ่งมีท่านจนซ้อนปีนหัวย้อน เออเขตก็ได้หลายเติบเลยนะ เอาแกงเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นะเมนูแกงเขียดน้อยกับก้อยกุ้ง
อืม แกงเขียดน้อย
เออ
เคยได้กินบ่
สีมือสะ สีมือสะพอนบ่
สะพอนแกงเป็นบ่
โอ้เป็นดอแซ่บเลย
เออผักขี้ส้มด่างขมผักเนาะ เอออยู่ไร่อยู่นา บรรยากาศเงียบเนาะ
อืม ซ้ำ
เงียบพร้อมหนาวนำเดี๋ยวนี้
ซ้ำมาอยู่ป่า
อยู่ป่าป่ะมีเงียบด้วยอยู่ป่าเด้อ
แซ่บได้มกได้เอานะทำยังคือ
นี่กุ้งกะหัวหน้าปลาซีเพิ่นเลอะแล้วได้ โอ้นี่แยกนี่ได้ปลานี่ ปลานี่เพิ่นว่าสิล้างใส่ขี้แล้วก็แกงใส่กับเขต เขตกับสะพอนล้างเรียบร้อย
บองเอสเพชรแท้บอง
กำลังปิดมาคิดตำแจ่ว
เฮ็ดไปโลด
แต่เธอ
แกงเซอร์
นั่นนี่มาคิดนี่นะเพชรบ่ทำนี้ละโซ่น้ำคิดเจ้านะ
ผักซี่แล้วก็ ผักกี้ส้มดังขมนะ
เพชรพดบอง
เชื่อแล้วนะ เชื่ออี
เพชรกับเพชร
คืออีบอง
อืม
พอแล้วมึงคิดน้ำหม้อได้
โอ้
เออ
เผ็ดสุดเลย
พอได้สิ
อืมเพชรเลยกินน้ำหม้อ
กินน้ำหมอจะท้องค่อยยังดี
อืม
กินแล้วทีโวกโวกอยู่ผัก
เชื่อว่าจะเป็นคุณเป็นต้นมามกนะ
อ้าวคานนะไก่ก็แล้ว
อ่า ไก่สิเลย เจโหนี่
มาพูด ควายมาละ
ควายกับพี่จักปกแป๊กปกแป๊กนั่นนะ
อืม
โอ้นั่งพิงไฟเฮงเดียว
ไปเถิดมาพูดเถิด มันป้าโทนเด้น้องกระทอดกระทือ
เออเถิดไปคุณเถิด
เดี๋ยว
น้องกระทือมันหักอัน
นิดนะ
ไอ้โทนนั่นเด้
เวียนได้โลด
เห็นที่บอกเขาพูดไปแคมโหนั่นเด้
ไม่ได้กินวันนี้มันต้น
สองสามคน
น้ำน้ำรอไหมโลด
คือพี่เห็น
<laughs> อาบละหวานเนี่ย
อาบน้ำสบายมือ นี่ท้องแล้วลูกอาบน้ำลูกหามันที่อาบน้ำสบาย ไม่ถึงข้า เงี้ยมาเก็บเลยทำแรงขึ้นมาโดด
เอาเต็นท์กันนาว
นี่หม้อแกงเขตกับสะพอนค้างเรียบร้อยแล้ว โอ้อายขึ้นโทษละ เพิ่นปรุงเครื่องเผลอเรียบร้อยแล้ว ยังแต่เสื้อผักยังล้างผักซี่ผักหอมผักโบ เสื้อตำหลัง เดี๋ยวมาแห้งนะเสื้อก้อนละ
ทีนี้มันนานปื้ม
จากแกงเขตสุกแล้วก็
เป็นวัน
ก้อยกุ้งต่อ
มันสิโย่
ตับของพริกเชียร์ก้อยปรุงก่อนป้าเชื่อหลายแทบนี้เนาะพี่นี่เนาะ อักกดโอ้ย กินถึงกินดินแล้วว่ะ
ถือล่ะ
เป้าเอา
อ่ะล้างเลย
โอ้โห ขี้ดินจังวะ
เป็นเงิน
พอแล้ว
อะไรแต่มันมีโน่
พอหลายพี่แซ่บนะ มะนาวเชียร์ก่อน
พ่อแก่กินก็ สูบพอแบบนี้มั้ง
เชื่อมดบ่มาคิดนะ
มีเชื่อหมดเลย ยันไปไหว้มาซา
ยังถ้าไปใบมาจ้ะ
โอ้โหบ่อยนะ
ทำไม <laughs>
อืม เสือหลายแซ่บหลาย ล้างเลยหรือเปล่าเนี่ยนะ
ล้างแล้ว แม่บ่คงว่าล้างละ
ล้างหลังได้
ล้างแล้วก็ได้น้ำมีแซ่บมัน
อืม ล้างเหลือออกหมดหมูพี่แซ่บเลย
เอ๊ะ คือมกอันนี้ บีหุ่งเท้านี่จ้ะ
อยู่ซอยอันนั้นก็มีมีเฮง ซอยชื่อแบบนี้รส ตอนใหญ่ๆผักมันยังแซ่บ กินผักหลายๆ
แม่นบ่ <laughs> แม่นบ่
กุ้งน้อยบ่
ปรุงหน่อยเสียผักหลาย
คากุ้งเอาจ้ะ ตามได้เนาะได้น้ำปลาแดะหวานยังเต็กเนาะ
เตะขี้ฝุ่นว่านี่คักแล้ว
ต่อหอมแล้วได้
นะอันนี้ตัวนั้นเดอยู่ในเทิงพวกเอาลงมานี่มีถือเครื่องปรุง
เนาะ น้อยๆนึงพอนอกซ้ำใหญ่โย่
เห็นบ่
อืม แม่งกือนี่นะ
ไอ้โน่
โน่ โอ้นายประสิวเฮ็ดกินเพื่อเป็นอันนี้และมีเคยเฮ็ดกินจักเทื่อ
แล้วบัดนี้
<laughs>
นี่มองนี่ หอมเลย
หอมเนาะ
โอ้เสียแต่กุ้งน้อยโพด
โอ้ ได้มาเกาะเฉยเฉยคักแล้วนี่
เป็นแนวเลย โอเคแล้วบ่
แซ่บปะ แซ่บไปได้
เจ็บแล้วนะ
อืม
นี่ก็รออยู่
เออชื่อเฮาห้อยหัวรถนะที่ไหนชื่อ
ป้าตัวบัดนี้สิแซ่บดอกบัดนี้สิเครื่องหอมลงไปล่ะ
น้อย
ปรุงนะบัดนี้พอ
แมวพงก็มาตำแจ่วอีก แจ่วจำอีกได้ แจ่วจำกับก้อยกุ้งเพื่อวิเพชรจำแจ่วนำ ก้อยกุ้งกันแล้วเรียบร้อยถ้าแต่ตักทุกคนนะ โอ้ต่อซอยหอมข้าวโค ทวดรสอันนี้ก็หม้อแกงเขตเฮาก็คือสิสุก
เลือกปรุงเอาเอามันต้นนี่บ่
เออ
แล้วบัดนี้นะ
ยันบานที่เอามือจับ
นี่อย่างเงี้ยเพิ่ง
มาจากเขานั้นจะค่อยปรุงก็ได้
นี่ นี่
ปรุงไหมจ๊ะ เอาหน้าไปซีปรุงก็
อ้าวนี่
ไม่หลุดมือได้
มือก็
อือ
กินก้อยกุ้ง
อ้าว
สำยุนลมก็เราจะอื้อ
ป้าปฏิเสธเป็นแกงคุยนี่เนาะ
อืม แกงเขตเพิ่นมีป่า
เขตป่าโฮมมันลมฮิต
บาลักเท่านั้น อืม จมใจจอยแซ่บในแกงนี่ค่ะกับหอมพักอันนี้แน่
ของปักซี่
อืม
คือออม คือกินอยู่ไทยเนาะ
อืมแกงอ่อมซีนแล้วก็น้ำมักแต่เด็กก็ซื้อซื้อ เท่เป็นเรื่องนานใดก็ดอกเรื่องน้อยอีดิ
เทเลย
นั่นนะ
ล้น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 
เมิดพอดี
พอดีพอดีเป๊ะ
หนังโดดนี้รู้ป่ะ
นี่อาหารการกินพร้อมเรียบร้อย แกงเขตเสื้อปลาได้มาแห้งโอ้ครบผักมีสีส้ม
เออน่ะนี่ข้างนอกนี่
กินแล้วนะ
เอ้ยก้อยกุ้งให้หัวหน้าซิวลงมือละ อืมตัวนี้ละของดีก้อยกุ้งอะไร
อืม
มามาทุกคนกินข้าวแซ่บๆเดียว
อ้าว นอก
อาหารดีบ้านหน้าบ้านป้าขาดอนแซ่บๆอ้อมเขียดน้อย
<laughs> ไม่ขี้เงี้ย
ก้อยกุ้ง อืม มาทุกคนกินข้าวแรงแซ่บๆ อืม แกงเทศข้าวมะแหง ยอดเลย ว่าหัวหน้าปลาซิวเมาแต่กุ้งบ่ อืม ก้อยลงตัวเลยเดี๋ยวบัดนี้ก้อยกุ้งบ่ เนาะก้อยกุ้งนี่ก่อน อืม สุดยอดสุดยอด
แซ่บบ่กว่ากุ้งนะ
แซ่บ
ว่ามีมักกินคน สั่งอันแดงๆมันแทงฮื้อ แม่ไปก็ไปไปจ่อมันนี่ก็ได้หลายตื้อ
ก็จะไปที่นั่น
ไปผู้เดียว
อืมหยาดโบงนะ
อืม
เนาะแท้
น้ำแห้งแซ่บเนาะ
มันมันมันแห้งเนาะ
เยอะเข้าตะเวนนี่
เดี๋ยวเข้าตะเวนนี่
อืม
อ้าว
เวนนี้ไปเชื่อมเดี๋ยวกินข้าว
หมอนนอนผู้เกอ
ที่ไปตื่นมาเยอะอีกคือว่า
ตื่นมาทำมาหาเกินเมื่อล่ะ
แม่นบ่
ว่าง
จะว่าได้บ่ไม่เลย
น้ำไปที่ยากนะ
เอาขึ้นนะแม่ปลาขอนะ
ยาหรือเปล่า
อย่าอิ่มไป
กินเถิงยาไว้แล้ว
ปลาคอก็ปลาคอใหญ่
อืม
ตอนนี้ก้อยก็กินข้าวกินน้ำกันอิ่มแล้วทุกคนเลย วันนี้ก็กินกับข้าวกับก้อยกุ้งแล้วก็อ้อมเขตเด้ อันนี้สิขอนอนพักผ่อนก่อน ส่วนหัวหน้าประชีเขาก็ไปเซอร์เบสและค่อยวิมีโคมทุกคนเลยว่าจะไปการเขตกะ นอนพักผ่อนท่าสะพอนไปการเขต ถ้าเพิ่นมาพอละจึงเอาโคมไปเป้นไปการป่า ขอนอนพักผ่อนก่อนทุกคนเลยบัดนี้